สวัสดีครับผม อ่าคลิปนี้จะสาธิตวิธีการยื่นคำร้องขอออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดนะครับผ่านระบบ e-filing ของศาลนะครับคลิปนี้ก็ยังอยู่กันที่ปากน้ำนะครับนะครับเดี๋ยวไปเริ่มต้นกันเลยนะครับ เปิดไปที่เว็บไซต์นะครับ e-filing ของศาลนะครับ เลือกเมนูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลับ ยื่นคำร้อง คำขอคำแถลงนะครับ ยื่นคำร้องขอออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเลือกศาล นะครับ พิมพ์ประเภทคดีแล้วก็หมายเลขคดีดำกดค้นหานะครับ ก็จะขึ้นนะครับ คดีที่เราค้นหากดเข้าไปเลยครับ นี่นะฮะเช็คชื่อเรื่อง ชื่อศาลเลขคดีนะครับอ่าตรงนี้ครับมันจะเป็น wording ที่เอ่อ ที่ที่มีอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องพิมพ์ ข้อความใดๆนะครับก็เช็คให้ดีฮะชื่อโจทก์หมายเลขคดีดำหมายเลขคดีแดงนะครับ นี่ครับเอ่อข้อความตรงนี้เอ่อ เขียนไว้อยู่แล้วระบุไว้อยู่แล้วนะครับเป็นข้อความสำเร็จรูปนะครับ ช่องทางการรับ ก็เป็นระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการแสดงนะครับคำร้องขอออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดนะครับซึ่งก็จะเป็นแบบฟอร์มสำเร็จรูปนะครับ ข้อมูลตรงนี้ที่อยู่อะไรเงี้ยของทนายความก็เป็นข้อมูลที่ดึงมาจากในระบบที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะครับกดขั้นตอนต่อไปเลยครับ ต่อมาเป็นการชำระเงินนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะสะดวกเป็น คิว อาร์ Code นะครับเลือก ชำระผ่าน คิว อาร์ Code แล้วก็กดชำระเงินนะครับยอมรับเงื่อนไขนะครับก็จะขึ้นเป็น คิว อาร์ Code มานะครับ ค่าธรรมเนียมในการออกก็ห้าสิบบาทนะครับ เราก็สแกนนะครับสแกนชำระเงินเลยนะครับ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ สแกนอยู่ เมื่อสแกนแล้วเราก็กด confirm นะครับ นี่ เช็คอีกทีนะครับแล้วก็กดพิมพ์ใบยืนยันนะครับการการรับเอกสารและ การรับเงินนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ โอเคตรงนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะครับหนึ่งวันผ่านไปนะครับเร็วมากนะครับก็จะมีอีเมลนะครับ จากทางศาลจากในระบบ e-Filing อ่ะส่งมาว่าผู้พิพากษาได้มีคำสั่งแล้วก็หมายความว่าหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเนี่ยจัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารนะครับ ได้ที่หน้าของข้อมูลคดีนะครับ หนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเนี่ย ก็จะมีในรูปแบบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปแล้วจะอธิบายนะครับ กดเลือกหน่วยงานนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือการค้นหาข้อมูลก็คือการค้นหาคดีแบบปกติเลยนะครับ อ่าพิมพ์ เข้าไปในคดีนี้แล้วจะปรากฏนี่ครับ คือ จะมีสองรูปแบบนะครับ ก็คือหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดแบบที่พิมพ์ออกนะครับ ก็คือแบบ print out นะครับ รูปแบบที่สองก็เป็น ซี เอ นะครับ อ่านไม่ทันฮะ อ่ะไหนลองดูตัว อันนี้เป็นตัวอะไรอะ print out หรือเปล่านะครับ อ่า อ่า ตัวนี้เป็นตัว ซี เอ นะครับ ซี เอ นี้ก็จะมีเป็น เป็นสีนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ เก็บไว้ Certificate Authority นะครับ ซี เอ ก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ก็ถือว่าเสร็จสิ้น การ ขอออกหนังสือรับรองแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ